เดี๋ยวกันนะ เหมือนไมค์ไม่เข้าเลย ฮัลโหลทดสอบ โอเค เสียงไมค์น่าจะ ขึ้นละ สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Black Myth Wukong นะครับ นี่เราเป็นลิงจั๊กๆกันดีกว่า ผมไม่ได้ เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับ ผมจะเล่นต่อจากในส่วนที่เคยเล่น ค้างไว้ ว่าการที่กลับมาเล่นใหม่มันยุ่งยากเกิน แต่ว่าถ้าต้องการที่จะเล่นให้กลับมาเล่นใหม่นะครับ ก็แนะนำว่าโดเนทมานะครับ <laughs> เดี๋ยวผม setting อะไรนิดนึงแล้วเดี๋ยวเริ่มละ สวัสดีครับคุณทารี่สวัสดีครับคุณฟูมิบีสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นเช้าที่สดใสหรือเปล่า วันนี้ผมกลับมาในเกม Black Myth Wukong นะครับแล้วก็แน่นอนว่าไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้น ถ้าต้องการให้เล่นแต่ต้นแนะนำว่า โดเนทมานะฮะ <laughs> ขอเล่นต่อนะครับวันนี้เราจะมาเคลียร์เกมกันอาจจะไม่ได้เคลียร์ทั้งหมดหรอกแต่ว่าจะเคลียร์ให้ได้เท่าที่ทำได้นะฮะ เดี๋ยวนะขออนุญาต setting ต่างๆก่อนไม่ได้เซตนานมากตอนนี้ลืมไปหมดแล้วทำอะไรเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ผม น่าจะโอเคละเดี๋ยวผมเริ่มเลยดีกว่านะ ผมจะเล่นต่อจากที่ผมเล่นคาไว้ไม่รู้เสียงเสริงมันโอเคหรือเปล่านะฮะ ถ้าเป็นยังไงเบาไปดังไป บอกกันได้นะครับผมจะได้ตั้งค่าให้ถูกต้อง อันนี้ที่เห็นเป็นภาษาไทยนี่คือผมไปลงมอดมานะครับ ก็เลยมีภาษาไทย แต่ว่ามันเป็นแปลที่แบบว่ามันไม่ได้แปลทั้งเกมอะครับ คือจะบอกว่ามันเป็นการแปลแบบ ลวกๆไหมก็ไม่เชิงครับ แต่ว่าก็มีภาษาไทยให้เล่นนะครับค่อนข้างโอเคแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้เรื่องก็สามารถที่จะ รู้เรื่องราวได้แบบ เข้าใจมากขึ้นนะครับ เรียกแค่ฟูมิก็พอครับโอเคครับคุณฟูมิแล้วก็เช้านี้ป่วยด้วยแหละฮะโอ้ ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้หายไวๆนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะเห็นมีฝนบ้างแดดบ้าง บ่อยเลย อย่าลืมทานยานะครับแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ เสาร์อาทิตย์ด้วยนะวันช่วงนี้ เสียงดังไปเสียงดังนี่คือเสียงผมใช่ไหมฮะหรือว่าเสียงเกมผมจะได้จัดการให้ครับ อาจจะเป็นเสียงผมนะผมคิดว่าเดี๋ยว ผมไม่รู้ว่า frame rate มันจะ เป็นยังไงนะครับ ผมเอาลงมานิดหน่อย เสียงผมประมาณนี้น่าจะโอเค โอเค มันเบาไปไหมฮะผมรู้สึกเหมือนเบาไป นิดนึงแล้วกันโอเค โอเคไหมเนี่ย ตีต่างแต่ว่าโอเคแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต test frame นิดนึง ผมว่าพอ stream แล้วมัน เนี่ยครับ เฟรมมันจะ drop ขอบคุณครับคิดถึงคุณทารี่มากครับโอ้ผมคิดถึงทุกคนมากเหมือนกันตอนนี้ ผมรู้สึกว่าไม่ได้เจอทุกคนนานมากเสียงเกมดังไปเหรอ โอเคครับ เอาลงครับ ประมาณนี้พอไหมฮะ น่าจะโอเค ใช่ไหม ผมจะลดให้เหลือประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้ายังดังไปเบาไปบอกผมนะครับผมจะได้ เซตใหม่เพราะผมจะได้เอาค่านี้เป็นค่า มาตรฐานที่ผมใช้เซตเดี๋ยวกันนะ เนี่ยปัญหายุ่งยากแล้วกันไม่ได้ทำอะไรจับ โอเคครับ ขออนุญาตเซต โอเค ก็ พอจะลื่นไหลได้บ้างนิดนึง เสียงผมเบาไปโอเคครับ มันนี้ไม่ต้องสู้กับบอสละตอนนี้สู้กับ มาตรฐานเสียงก่อน ผมจำไม่ได้ว่าผมปรับ delay live stream ไปหรือเปล่านะเดี๋ยว เหมือนผมจะเปิดไอ้นี่ไว้เหมือนผมจะเปิด delay chat ไว้ไม่ใช่ delay chat delay stream หรือเปล่า เอ๊ะก็ไม่ได้เปิดนี่ ถ้ามันกระตุกหรือว่าเป็นยังไงก็ ผมแนะนำให้บอกนะครับ มันจะได้ตั้งค่า เกมคุณภาพใช่แล้วครับคุณหนูคุณภาพมากๆสวัสดีตอนเช้านะครับเสียงคุณทารี่เบาไปครับเสียงเกมดัง โอเค ผมจะปรับเหลือประมาณนี้ แล้วก็เสียงผมประมาณนี้ โอเคไหม เวลาผมหันพูดมันไมค์จะอยู่ข้างๆครับเวลาพูดมันจะ เสียงไม่ได้เข้าไมค์ตรงๆนะมันจะเข้าแบบเฉียดๆก็เลยกลัวว่ามันจะดังไปเสียงตัวเอง แล้วก็เสียงเกมเนาะเท่านี้อ่ะ โอเคไหมฮะ เฮ้ยทำไมเหมือนไม่ได้ยินเสียงเกม แป๊บหนึ่ง เหมือนมันไม่ดาวลงเลยอ๋อนี่ไง <laughs> ผมปรับผิดอันครับ ผมปรับผิดอัน <laughs> ว้าวมันไม่เบาให้ อะไรเนี่ย โอเค โอเคโอเคโอเค ประมาณนี้ ไม่ประมาณนี้โอเค แล้วก็ผมเสียงผมประมาณนี้โอเคผมคิดว่าน่าจะ โอเคขึ้นแล้ว ไม่โอเคก็บอกนะครับ โอเคถ้า stream กระตุกมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่ไม่พึงประสงค์ที่จะ ทำให้มีประสิทธิภาพการรับชมลดลง บอกผมเลยนะครับขออนุญาตตีบอสต่อเฮ้ยเดี๋ยวจะกดผิด โอเคพร้อมแล้วครับไป ไลฟ์กระตุกครับโอเคครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้ ใหญ่ ฟาดฟาดฟาดแล้วหมุนฟาด ฟาด ฟาด ใหญ่ เฮ้ยโอ้โหทุ่มแล้วไม่โดนเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าไอหมีใหญ่ ใหญ่แล้วหลบ เฮ้ยเฮ้ย stamina หมดใหญ่ไม่โดนไม่โดน ใหญ่หมุนหลบแล้วฟาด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  เย้ย ขอออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน stamina หมดออกมาก่อนออกมาก่อน ใหญ่ไม่โดนไอ้เกือบโดน ใจเย็นนะฮะเฮ้ยเหี้ยไฟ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  เย้ยฟาดแล้วหลบ ฟาดหลบ ฟาด หลบ แล้วกระโดดฟาด ตูดแตกไปดี ฟาด เอ้ย โดนจนได้ ยัย ยัย ฟาดแล้วไม่ล้มด้วย เฮ้ย ฟาดฟาด เย้ย แล้วยังไม่โดน โอ้ยแล้วหลบได้โอ้โห เฮ้ยโดน เดี๋ยวดื่มยากัน กลับ เฮ้ย เมื่อกี้โอ้โหติดก้อนหิน แล้วแข็งไปดิแล้วหัวมง เปิดประคุมกันไฟก่อน แปลงกลาย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย มาไม่โดนหรอก เฮ้ยโอ้โดนจนได้ จะไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยจนจะคืนร่างอยู่แล้วเนี่ย ฟาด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 ไม่โดนสักที เฮ้ย ขอฟาดแรงๆโดนไหมนะไม่โดนเลยใหญ่ หลบหลบก่อนแล้วฟาด ฟาดฟาดไป เฮ้ย เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ฟาดไปเรื่อยฟาดไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พลังหมด เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันลองหนกัน มันไม่เห็นเราเนอะ ตอนนี้เห็นแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนใหญ่ ฟาดโดนไปแล้วฟาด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 เย้ย เย้ยจะมีใหญ่ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อน ลองหน ลึบ โอเคโอเค เฮ้ยโอ้โหโดนจนได้ เฮ้ย <laughs> จะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเค ไลฟ์กระตุกใช่ไหมเดี๋ยวผมแก้ไขก่อน กระตุกเนาะ